เราจะเริ่มทบทวนเรื่องมาตราแม่กอกา มาตราแม่กอกาอ่ะคืออะไรคะเด็กๆ จากที่เราเรียนมาเมื่อกี้
มีตัวสะกด
คุณครูมีบทอ่านมาให้ใช่ไหมคะ คุณครูมีบทอ่านมาให้หนู หนูลองสังเกตแต่ละคำในบทอ่าน แต่ละคำมีตัวสะกดไหมลูก เมื่อกี้คุณครูให้หนูยกตัวอย่างแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะอ่ะ คำว่าแม่มีตัวสะกดไหมลูก
ไม่
คำว่าตะมีตัวสะกดไหมลูก
ไม่
ไม่มีนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้หนูดูแต่ละคำในนี้ ให้หาคำที่ไม่มีตัวสะกด แล้วให้บอกคนละสองคำพร้อมไหมพร้อมไหมคะ เมื่อกี้เลขที่อะไรไปบ้างแล้วเอออ่ะ ให้บอกคนละสองคำนะคะคำที่ไม่มีตัวสะกดให้เลือกมาสองคำเอาเลขที่เจ็ดยืนขึ้น เลขที่เจ็ดให้เลือกคำที่ไม่มีตัวสะกดคำที่หนึ่งคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรลูก ปลา ไม่ใช่ปลานะปลออา ปลา ปลามีตัวสะกดไหมคะเด็กๆ ไม่มี เพราะฉะนั้นคำว่าปลาเป็นคำมาตราแม่กอกาไหมลูก เป็นอ่ะอีกหนึ่งคำขออีกหนึ่งคำคำว่าอะไรอีก ไม่ ไม่อยู่ตรงไหนเนาะไม่อยู่ตรงไหนเนาะ
ไม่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 
ไหนอะคำว่าไม่อ่าอยู่นี่ไม่ ไม่มีตัวสะกดไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นคำว่าไม่เป็นคำมาตราแม่กอกาเก่งมาก เอาเลขที่สี่ยืนขึ้น อ่า เลขที่สี่บอกคำมาตราแม่กอกามาสองคำ คำที่หนึ่งคือคำว่าห้ามซ้ำกัน
เต่าเรือ
อยู่ อ่ะ เด็กๆคำว่าอยู่มีตัวสะกดไหมลูก
ไม่
เพราะฉะ นั้นคำว่าอยู่เป็นคำในมาตรา
แม่กอ
แม่กอกาเก่งมากอีกหนึ่งคำค่ะเป้ย คำไหนอีกคำศัพท์
เต่า
คำว่าอะไร
เต่า คนอื่นเข้าหมดแล้วเหลือแต่เต่า
อันนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บไว้ไว้เป็นของตัวเองอ่ะคำว่าอะไรอีกคะมีเยอะมากในนี้มีเยอะมาก กะอยู่ตรงไหนเอ่ย
เต่า
นี่ใช่ไหมอ่ะเด็กๆคำว่ากะมีตัวสะกดไหมคะ
ไม่
ไม่มีเพราะฉะนั้นคำว่ากะเป็นคำมาตรา
แม่
แม่กอกาปรบมือให้เป้ยดังๆขออีกหนึ่งคนเอาเลขที่
ไออุ่น อืมแปด
เอาเลขที่
แปดแปด
เอาเลขที่แปดยืนขึ้น เลขที่แปดในนี้ ให้หนูเลือกคำที่ไม่มีตัวสะกดมาสองคำไออุ่นเลือกคำว่า เลือกคำว่าอะไร
ปลาขี้เหร่
ปลาขี้เหร่อยู่ตรงไหนเนาะนี่นี่ปลาขี้เหร่เด็กๆคำว่าปลาขี้เหร่มีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นคำว่าปลาขี้เหร่เป็นคำมาตราแม่
กอกา
กอกาปรบมือให้ไออุ่นดังๆโอ้โหเก่งมากอุ่นขออีกหนึ่งคำลูก
ปลาขี้เหร่เอาไปก่อนเอา
เออไม่เป็นไรนี่ไงไออุ่นเขาเพิ่มมาให้อ่ะขออีกหนึ่งคำค่ะไออุ่น มีเยอะมากอุ่นมีเยอะมาก เอาคำว่าอะไรดี
งู
อีกหนึ่งคำ แม่ไก่อ่ะเด็กๆแม่ไก่มีตัวสะกดไหมคะ
ไม่
ไม่มีเพราะฉะนั้นแม่ไก่เป็นคำมาตราแม่
กอกา
กอกาอ่ะนั่งลงปรบมือให้ไออุ่นดังๆค่ะเออเก่งมากเก่งทุกคนเลยทบทวนอีกหนึ่งครั้ง คำมาตราแม่กอกาคือคำที่
ไม่มีตัวสะกด
ไม่มีตัวสะกดเก่งมากพร้อมทำงานหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วอ่ะใครพร้อมทำงานแล้วยกมือขึ้นโอเคอ่ะจะให้หนูทำใบงานใบงานนี้เป็นใบงานให้หนูหาคำมาตราแม่กอกาในบทอ่านที่คุณครูกำหนดให้อ่ะยกตัวอย่างนะคะบทอ่านแรก ใช้คำสุภาพหนูก็ต้องอ่านก่อนว่าในนี้มีคำไหนบ้างที่เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดเป็นคำมาตราแม่กอกาให้หนูเอาคำนั้นมาเขียนลงไปเข้าใจไหมลูกเมื่อหนูเสร็จบทอ่านบทแรกแล้วให้หนูทำบทอ่านบทที่สอง จะทำได้หนูต้องอ่านก่อนถูกต้องไหมคะอ่าใครที่ทำเสร็จแล้วพลิกมาหน้าหลังคุณครูมีสี่บทอ่านอ่าให้หนูอ่านก่อนแล้วให้หนูหาคำมาตราแม่กอกาถ้าคำไหนที่ไม่มีตัวสะกดคำนั้นคือคำมาตราแม่ กอกาให้เอาคำนั้นแหละมาเขียนลงไป ใครเข้าใจแล้วยกมือขึ้น ใครพร้อมทำงานแล้วยกมือขึ้นโอเคอ่ะแจกใบงานนะคะ